รู้สึกมืดมนจัง จอไม่สดใสเลย มีให้เลือกด่านไหมอ่ะ เนี่ย ใช่ด่านไหมไอ้ตรงรูปภาพเนี่ย ข้างหน้า
ไหนวะ
เนี่ย ใช่ปะไม่ใช่ อ๋อเป็นแค่รูปเฉย
ไม่ไม่เดี๋ยวมันสุ่มมันสุ่มไอ้นี่มาเองสุ่มเกม
อ๋อ แล้วถ้าตายแล้วตายเลยปะ
ไม่น่านะน่าจะมีให้ชุบแล้วก็เล่นต่อเรื่อย
อ๋อ
ๆนี่มาละ
โอ้ มีสามชีวิต
เอาเรื่อง สามารถผลักคนอื่นได้ด้วยนะเกมเนี้ย
ใช่เหรอ กดอะไรอ่ะ
เออกด F กด
กด F
F ผลักแล้วก็กด E pick up Q dash เอ่อแหลกดอคืออะไรวะ
และ E pick up Q dash
อ๋อ
Q dash อ่าอ๋อใครเร็วใครได้เหรอ
อ๋อ ใช่เออมันปรับใหม่เหรอผมไปดูของไอ้อะไรนะใจร้าวมามันเป็นแบบเป็นเลือดสาดเลยนะ
น่าจะปรับแล้วนะมั้ง
โอ้ ไม่หนุกเลยอ๋ออ๋อมันจะมีให้เลือกอันอันตตอนต้นเกมอะ hardcore mode อะไปปะ อันนั้นน่าจะเป็นแบบเลือดสาดเลยเอ้ยเดี๋ยวเล่นอันนี้จบก่อน
ได้ได้ได้ อัน อันนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไอ้ด่านแมวอะเคยดูปะแต่นี่จะเป็นตัวอื่น
ไม่เคย ตัวอะไรอะหมีอ่ะ
ลิงเปล่าเปล่า
ลิง
มังกี้เกม
อย่าให้มันจับ
หลบการโจมตีของเขา
อ๋อ
แล้วก็ไปไปไขลานไอ้ข้างหลังให้ได้อะ
อ๋อ
ยังไงวะ เกมสตาร์โต
โดนเตะตายเลยเหรอ
โอ้ยไฟดับ
วะไฟดับ
โอ้ยมันกระโดดโอ้โหยำกระหม่อม
ฮะ อูกา อูกาผลักได้ปะ
ได้ยังไงวะ โอ้ยปล่อยกล้วย
เฮ้ย กล้วยระเบิดเด้อ
ระเบิดกล้วย
ฮ่าฮ่า ขี่จรวดเด้อ
นี่ไง
เอ้าทำไมผมขี่จรวดแล้วจรวดผมระเบิดวะ
ขี่บินไปชนมันอ่ะ เอ้ยแหลกไปหมุนไข่ร้านข้างหลังมัน
นี่ผมอีอ่ะ
อ๋อ
ของผมวะ
เอ้ยแม่งลุกแล้วไปละ พุ่งหลบ พุ่งหลบ ฟิลแดด เฮ้ยพุ่งซ้ายขวาได้เลยว่ะ
โอ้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 กล้วยกล้วยกล้วย
โอ้ยผมโดนผมโดน
ผมผมอยากขี่จรวด อยากขี่จรวดจังเลย ขอ
ผมเองผมเองนี่ไงโอ้โห
เดือดรถ
อ้อกระยำกระหม่อมเอาแต่ใครตายวะน่ะ
ตายแตกหนึ่ง
โอ้ยชิงฉับชิงฉับ
อุ้ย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 
เอ้ย
อุ้ย
เอ้ย
ดับเบิลแดดได้ไหมเนี่ย
เออโอ้โหเจ็บเจ็บ
แมนเอ้า เฮ้ย
โอ้ย
เออ โอ้โห โดนแย่งแล้ว
ไม่เอ้ยไม่เอ้ย
อะไรอ่ะ หัวมันหมุนเหรอ เอาเอาแพ้เอาตายเออชนะแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยหลบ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 เอาหัวแม่งไอ้นี่ด้วย
มันมันมีล้อเออขยับได้ไงนี่ไม่สมเหตุสมผลเลย
โอ้โหเอฟเฟกต์
ไปแล้วนี่ ตูม
ไอ้ไง
อุ้ย อุ้ยเจ็บ
ไม่ตายเออ โดนจรวดไปตั้งคณะนั่น
อุ้ย มาแล้ว ไอ้ตายไรหนู
ปั๊ม ผมได้ได้เปล่าวะ
โอ้โหไม่รู้ผมได้ใช่ป่าวะ
ได้มันจะขึ้นว่าอะไรวะ
ไม่บอกอ่ะ
เออ เอาชนะแล้วเหรอ
ง่ายจัง ง่ายเกิน
เออ โอ้ชิวเกิ้น
เย ง่ายเกิน
เกมบ่
ดูไงอ่ะ
นี่มาตรง exit
ฮะ
ฮะ พิซซ่า
ไม่ใช่
Breaking news
Breaking news. Worldwide reports indicate that students are being forced to participate in a mysterious game with little to no known details,
What? This can't be true.
causing widespread concern and uncertainty.
This sounds like fake news. They're trying to scare people or something.
Despite rescue attempts by
ไลฟ์เฟกนิวอ่ะเออไม่เชื่อก็โง่ไปควาย
ข่าวปลอม
เอ้ย
เอ้า คืออะไรให้
อ๋อ
ให้ให้ใส่ของเยอะๆที่สุดเหรอ
ใช่ใช่ใช่ สามารถผลักตะกร้าคนอื่นแล้วเอาของมานี่ได้ด้วยนะ
อ๋อ
อ่า
เป็นจังซี่นี่เอง
จับของไปทุ่มใส่คนอื่นก็ได้
<laughs> แล้วผมไปไหนอะ แมนมาแล้ว
มามามา
อี โอ้โห โคตรโล่ง อุ้ย อุ้ย ลื่น
โอ้ยลื่น
ฮะ อุ้ย ฟูเหรอ อ๋อ อ่ะ อุ้ย อยา แพ้แน่เลย
เย้แล้วเย้แล้ว
ผมแย่ ผมแย่ โอ้ย
ของใครไม่รู้เก็บมาแล้วไปแล้วจ้า
สามสิบหกวิ เอ้ย ของหมดแล้ว
ไปแล้วจ้า
Attention, the store is closing soon.
ยา ทันปะวะ
แล้วมันเก็บทีละหลายอันได้ด้วย
ใช่ไง สี่อันวะ เย้
ผมเก็บทิชชู่มาสามอ่ะ
ครบแล้ว
หาแล้วไม่ทัน หักแม่งเลย
เย้ <laughs> ไม่ทัน
อ้าไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
<laughs>
เอ้ยของใครไม่รู้ของใครไม่รู้ขอขอขออันนึง เอ้ยอีกอันนึงโอ้โหขาดอันเดียว
เย้
เอ้า ผม
โอ้แพ้เลย
โอ้จบเลยอย่างงี้ เออ เหลือสองชีวิต แม่งเหลืออันเดียวเองโอ้ เออนี่รีวายขึ้นมาละ
โอ้ด่านนี้ซะด้วย มีเก้าอี้แตกด้วยนะ
ใช่เอ่อถือเก้าอี้ไว้บนหัวได้
อ๋อ ผลักได้ด้วยใช่ไหม
แล้วพอพอพอเพลงพอเพลงจบเราค่อยวางเก้าอี้แล้วก็ขึ้นไปนั่งซะ
อ๋อ เป็นจังซี่นี่เอง
อ่า
แต่แล้ว
ปิกอัพโอเคถือละ
ฮ่าฮ่าเฮ้ย มันโยนเก้าอี้เองเลยเหรอ
กด E โยน
อ๋อ
โอ้ย นั่งนั่งนั่งอันไหนก็ได้
อ๋อ เก้าอี้หักมันนั่งไม่ได้
เอาหักหักหัก ชิบหายแล้วเอานี้ก็หักเอาอันนี้ไม่หักโอ้โหนั่งเลย
อะไรเนี่ย
เรียบร้อยเรียบร้อยสองตัวนั้นเรียบร้อย
ไปยังแตก
เรียบร้อยคอขาด เอ้าทำไมมันโยนเองเลยวะ
ก็ใช่อะมันโยนเอง ฟิว
จะจบแล้วจะจบแล้ว นั่งโอเค
นั่ง เย้ เปียงหัวแตก
บัม
อุ๊ย เออ <laughs> ไปแล้วจ้า
เอ้ยอยู่กับผมอยู่กับผม
<laughs> มันโยนเก้าอี้อะ นั่ง
เอ๊ะ <laughs>
ศึก
เอาเอาโยนไปเองเฉยไอเวียเลย
ชิงเก้าอี้ ไม่มีใครมาแย่งเราเลยวะ นั่งสินั่งนั่งนั่งสิ เอาสิจบสิเปงอ่ะเออ
เออเอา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 ใครกระเด็นวะน่ะ เรียบร้อยเสื้อฟ้า
แห้งหัวขายหัวแตก
แอะ เอาชนะแล้วเหรอ
อ่ะจบเลยเหรอโอ้้จบเลย
เย
เอา
ตายห่าหมดเลยเอาเอา
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
รวมกันเป็นบอสนี่เนาะอ๋อนี่นี่อ๋อ
ประตูโดเรมอน
ประตูไปที่ไหนก็ได้เอ้ยไอ้ด่านหมีหิมะ
เล่นไงอ่ะ
โอ้ยไม่ใช่แล้วว่ะด่านนี้ไอซ์สกี
ให้ขึ้นแปลงบนเรื่อยๆเหรอ หรือจะสกิโอ้โหไม่น่าเล่นอะไรอย่างงี้
นั่นเนี่ยเรียบร้อยอาร์ติกรัช
โอ้โห
Use เอ ดี to turn P E to activate power up โอเค
เอ ดี คือซ้ายขวาเหรอ
ใช่ใช่
อะไร
E power up
อ๋อแบบแบบไปเร็วๆอะไรเงี้ยนะ
yeah yeah yeah
อืม ไปเลย อืม อ
เออผมชืน
ม อืม นี่แดดแดดแดดแก๊สแก๊สแก๊ส อุ้ย ไปแล้ว อุ้ย เอ่อมันเล่นไงวะ โอ้ย มองไม่เห็นมองไม่เห็นเลยเลย
แก๊สแก๊สแก๊ส
แดดแดด แดด โอ้ยโค้งโค้งโค้งโอ้ย นี่มาแล้ว รถพี่มันแรงนี่อ่ะ สปริงอู้ยังสูงโอ้อะไรวะเนี่ยโอ้ my god
โอ้โอ้โอ้
โอ้โว้ โว้ ไปเลยนี่ แดดไม่ได้อือ finish yes ว้าวชนะ
เอ้ยเข้าเลย
ผม
โอ้ผมตามมาติดติดโอเค
<laughs> เอา
มันเอากี่คนนั้นอ่ะ
เอาเอา เอาเอา
อ๋ออ๋ออ๋อดูคนเดียวกันไหมเนี่ย
ชนอะไรอะ
ไอเบคอนอ่ะ
ไปแล้วโอ้ โอ้โอ้หลบโอ้หลบหลบทุก speed เลย
อ๋อ โอ้
เออต้นไม้
เอ้ยเอ้ย
นี่อ่ะเอา
ไม่ต้องรีบ
เล่นอะไรอะ เล่นอะไรอะ เอาไปไหนหลงไงเนี่ย หลงหลงเออ
เอ้ยส่ง้มาดีเอ้ยเข้าใจใจแล้วอ๋อ
โอ
วิว เออ
ดิฟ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 ไอตัวนี้อะไรเนี่ย นูบนูบนูบมันทำอะไรนูบเนี่ย
เออ
เอ เอฟ เค เหรอ
เออน่าจะใช่
เอา เอาก็ขยับนี่
อ๋ออะไรของมันวะ
นี่เล่นท่า
อี
มันเด้งไกลอย่างเวลามันเด้งถอยหลัง
เอ้า เอ้า เออโคตรเสียเวลา
นี่
เออ
โอ้จบแล้ว
ชิดเครอดผ่านหินเอ้า
เหลือสองคนเนี่ย
เออ
เนี่ยตกเหวโอ้มันจะเข้าเส้นจุดแล้วนะถ้าไม่ตกนี่
เออ
อ๋อตายเลยเหรอตกเหวคือตาย
เออโดนไอ้นี่ก็น่าจะตายเนี่ย
อ๋อ
อะไรของมันวะ
<laughs>
โอ้ เออ เอ
ออกเกมเลยเหรอ
เอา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 
อะไรอะ เฮ้ยเกมอะไรอะ เก้าอี้เก้าอี้ดนตรีเหรอ
Welcome, students. We will be playing a game. But a special type of game.
ทำไมท่านั่งมันชิลจัง
I will need a generous volunteer to partake in this challenge.
ต้องเต้นดิ
Who shall it be?
วูดูยูพิก คืออะไรวะ
ไม่รู้อะ
ผม
อุ้ย
อ๋อ
ใครโหวตผมวะ
อ้าวผมตาย เออไม่ใช่ผมมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
คืออะไรอ่ะมันเล่น
ผมโหวต ผมโหวตตัวเองด้วยเนี่ย
เอ้า จบแล้ว ผมโหวตไอ้คนฝั่งขวาสุดอะ เฮ้ย
Stack to the top เอ้ยคืออะไรอ่ะ
อะไรวะ คืออะไรวะ
เล่นไงอ่ะ
คลิกที่บล็อกเปล่าบล็อกสีฟ้า ให้หยุดเหรอให้หยุดตรงกลางเหรอ
ฮะ
กดปุ่มสีแดงให้หยุดตรงกลางเหรอ อ๋อต่อเป็นชั้นๆแล้วไป
ไม่รู้อ่ะผมมั่วเนี่ยเอ้าชิปหายละ
เฮ้ยเฮ้ย
อ่า
<laughs> เย้
โอเคเล่นไปละ
ตายเลยเหรอ
เอารีไวล์ขึ้นมาแล้ว อ๋อเมื่อกี้โหวต โหวตอะไรสักอย่าง
ใครเป็นคนกด อุ้ยถือระเบิดไอ้วิ่งแปะแน่นอนเลยเนี่ย
เออระเบิดจะอยู่ที่ใครเนาะ
ไปไหนได้มั่งวะ
เฮ้ยระเบิดอยู่ที่นี่
หายตัวเอฟเอฟ ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
แดด แดด เรียบร้อย
เรียบร้อย
ยูฮู อยู่ไหนวะ
ใครได้ระเบิดอีกวะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เบคอนเบคอนเบคอน
เออนั่นนั่นนั่นไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวนั้น หลบหลบหลบ
<laughs>
เรียบร้อยตายตายตาย สองหนึ่งเรียบร้อย
เรียบร้อยเหลือสามคน อุ้ย
เรียบร้อยผมเอาให้ใครไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยใครไม่รู้โอ้ยใครไม่รู้อ้ามันได้ที่ผมไปผมให้ใครไม่รู้แล้ว
เอาติดติดติดเอ้ยอย่ามาฝั่งนี้ดิ
ไปแล้ว สามสองหนึ่งเรียบร้อ
เรียบร้อย
ย
อ่า
ที่ผ่านแล้วมาที่ผมอีกแล้ว
อย่า
ช่วยด้วย
เอาเอาเอา โอ้โห มันเล็งจ่อจงอะ
มาตายมาตายโอ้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 ตายแล้วตายตายเอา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 
เรียบร้อย
เรียบร้อย
แห้ง เย้ สองคน
เอา ไอ้ดีรอเฉย
อุ๊ย นี่มัน ศึกตัดสินของลูกผู้ชายอ่า คลิปล็อกเลย
นี่เล่นไง ชิดเคสู้กับใครวะเนี่ย สู้กับกาโต้จิต เอ้ยไอ้ไอตัวที่คุณด่าตอนแรกอะไอตัวมึนๆอะ
ใช่เหรอ
เออไอเบคอนอะ
มาแล้ว ศึกศักดิ์ศรี
ศักดิ์ศรี
บ้าอ๋อมีเปอร์เซ็นต์บนหัวบอก โอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วให้ผักตกน้ำอืมยิ่งเปอร์เซ็นต์เยอะ ยิ่งกระเด็นไกล F คือบล็อก โอเคมีบล็อกด้วย
เอาเรื่อง
แสดงว่าตีได้แบบไม่ได้ถี่มาก ตึ๊บ นี่นี่ นี่นี่ โอ้ easy จัง
เค
โอ้ bye bye
อ้าวอะไรของมันวะน่ะ เอ้า
อืมอืม อืม
มันกากจังวะ โอ้
Finish him.
พินิทีม
อือ
เออโอ้โหเรียนโคตรไกล Fatality เอานี่ไงคุณได้หนึ่งวินแล้วเนี่ย
เย้ผมชนะแล้ว <laughs> ผมต้องไปรับเงิน เฮ้ยผมอยู่ห้องอะไรเนี่ยห้องบำบัดจิตเหรอ คืออะไรอ่ะ ผมชนะเกมแล้ว เย้ winner ทิวลิป
เค
เต้น อ่ะโจอ่ะยออ่ะ อ้าวจบแล้วอ่ะ